วันนี้ผมก็จะพามา ทำดิสเบรคหลังอีกเช่นเคยนะครับ คือวันนี้เนี่ยจะทำดิสเบรคหลังคลิก125นะครับคันนี้นะ คันสีน้ำเงิน วันนี้แดดจะแรงหน่อยนะครับ จะมีแดดและร่มมันจะมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะ ก็ขา พาดูเบรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคือด้านหลังเนี่ยจะใช้เป็น จาน เวฟ125 R นะครับผม เวฟ125 R เวฟ125 S นะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ใช้เป็นปั๊ม ของ ปั๊มหน้าโซนิกนะครับ ปั๊มหน้าโซนิกเนี่ยขามันจะไม่เท่ากันนะครับผมคือเนี่ย สังเกตได้จากขา จับปั๊มนะครับข้างหน้ามันจะยาวนะครับ ข้างหลังมันจะสั้นนะครับแล้วก็ให้ตำแหน่งปั๊มเนี่ย ตำแหน่งข้างบนมันตรงๆแบบนี้นะ มันจะได้ทรงนี้นะครับผมขามันเป็นแบบนี้ขามันพาไปว่างั้นเถอะนะครับผมนี่นะ อันนี้เนี่ย จานปั๊มพี่เขานำมาเองนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็น ของผมเองที่ร้านนะครับผมสายอยู่ที่ร้านนะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะต่อเป็น2ท่อนนะครับ ต่อเป็น2ท่อนคือด้านหลังเนี่ยจะเป็น สายออกแนวแต่งนะครับแนวแต่งอันนี้ของ NJ Racing นะครับนะอันนี้ค่อนข้างสายผมมั่นใจว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับผม แล้วก็มาต่อกันอยู่ตรงใต้ท้องนะ ครับผมอันนี้ยาว36นิ้วนะครับแล้วก็สายจากด้านบนยาวลงมาประมาณ42นิ้วนี่แหละโดยประมาณถ้ารวมหัวด้วยนะครับ เนี่ย ก็จะตกแต่งได้ประมาณนี้นะ นี่มันแดดมันแรงนะแดด เนี่ยบังแดดก่อนให้ดูมันจะได้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับแดดมันแรงไปหน่อยหนึ่งนะเนี่ย ให้ดูกันมืดๆตามนี้นะเนี่ย สวยงามนะครับคือ พี่เจ้าของรถต้องการให้แบบดูเนียนกลมกลืนมากที่สุดก็เลย ขัดเองเยอะเลยนะพี่เขาขัดเองแล้วก็ผมก็ช่วยขัด ปรับมุมนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พี่เขาขัด จนขาวเลยอ่ะดูนะเนี่ยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ใช้ได้เลยนะครับพี่เขาจัดการเองนะครับ คือวันนี้ช่วยกันทำกับพี่เขานี่แหละนะ นี่นะ ปั๊มก็มันเป็นปั๊มเก่านะครับคือปั๊มไล่เบรกแล้วก็มันจะ ติดๆนะเราก็ต้อง รื้อออกมานะครับ รื้อออกมาล้างไอ้เนี่ยล้างลูกสูบมันนะครับเพราะว่ามันเป็นปั๊มเก่านะครับไม่ได้ใช้งานมันเลยฝืดนะครับ ปั๊มเหมือนปั๊มสนิมมันขึ้นอ่ะนะมาล้างใหม่หมดเลยนะครับ นี่จานของพี่เขาก็ เป็นจานแท้นะแต่ว่ามันก็มี หลุมอยู่บ้างนะแต่ว่ามันน่าจะ ใช้ไปสักพักน่าจะดีขึ้นนะครับ นะทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่นะสายให้ดูสายตรงนี้นะ สายสวยงามนะครับผมอันนี้ยี่ห้อ โลโก้ของ NJ Racing นะครับเนี่ยหัวจะมี2สีแบบนี้แหละนะครับที่ร้านมีนะครับใครอยากได้สายแต่งก็บอกมาใครอยากได้สายเดิมก็บอกมาแต่ว่าถ้าเป็นสายแต่งเนี่ยเวลาเรากำเบรกเนี่ยมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบสายดำเดิม แบบของแท้มันจะไม่แข็งนะครับมันจะนิ่มๆมือนะครับเวลาเรากำจะนิ่มๆมือนะ เนี่ยเดี๋ยวผมบังแสงแดดไว้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ ครับนี่นะ เนี่ย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนนะ นี่ด้านบน แดดมันแรงนะครับวันนี้นะแดดมันแรง เนี่ย ด้านบนอันนี้ของพี่เขาก็เอามาเองเหมือนกันนะครับเป็นปั๊ม งานทั่วไปเหมือนกันนะครับนี่นะใส่เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยแดดมันแรงมันได้ประมาณนี้แหละนะครับมันจะ โฟกัสภาพแบบ รวมๆไม่ได้นะ นี่นะครับมาดูด้านนี้นะครับด้านนี้คือไม่มีแดดนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ารถพี่เขาค่อนข้างแรงแรงนะผมว่าผมอัด ลองกดคันเร่งดูรู้สึกว่าแรงแรงดีอยู่แต่ว่าตัวเขาเองบอกว่าไม่แรงนะ เมื่อก่อนเคยแรงกว่านี้เขาบอกนะ แต่วันนี้แรงอยู่นะแล้วลองเบรกดูลากล้อดีมากนะครับนะ นี่นะครับถ้าหากใครสนใจ ทำดิสเบรคหลังก็ทักทายมาหาผมได้นะครับหรือว่า โทรมาเลยนะครับผมถ้าเขียนเป็นข้อความมาบางทีมันอ่านช้านะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะท่อจะบังนะครับผมท่อจะบังปั๊มนะครับแต่ว่า เดี๋ยวพาดูด้านบนใกล้ๆนะครับ เนี่ย นะ มันก็จะ ต้องลองแหวนนะครับลองแหวนตัวนี้นะ มันก็ต้องลองแหวนแบบนี้เพราะว่ามัน ยังไงดีอะมัน จะติดปั๊มนะครับนี่นะ สายเนี่ยแบบใหม่นะครับผมมีแบบใหม่นะครับผมถ้าหากใครสนใจเนี่ยอยากได้สายแบบนี้นะครับก็ทักมานะครับ ผมเพราะว่าตัวต่อผมเนี่ยจะอยู่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อผมเนี่ยไม่ใช่ตัวกลมแล้วนะจะเป็นตัวเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจเบอร์14นะครับผมแล้วก็ บีบแน่นด้วยน็อตเบอร์12นะครับ นะมีเบอร์14กับเบอร์12นะครับเป็นข้อต่อนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าใครอยากได้สายแนวนี้ก็บอกมานะครับเพราะว่าผม หามาแล้วนะครับแล้วก็สายแต่ง แบบนี้แล้วก็สายเดิม สีดำมี ทั้งสองแบบนะครับ นะแล้วก็จานเบรกก็มีทั้งสองแบบเหมือนกันนะครับผม จานเบรก แบบเนี้ยผมมีอยู่สองแบบนะครับมีคือมีแบบ พ่นสีมาทั้งหมดแล้วก็ แบบ ตรงนี้คือปัดเงามาเรียบร้อยแล้วไม่มีสีนะครับ มี2แบบให้เลือกนะครับผมนะ นี่นะครับ เนี่ย จานนี้มันเป็นจานเก่านะครับผมบอกเลย มันก็เลยวัดยากว่ามันเป็นที่อะไรนะอันนี้มันเป็นหลุมด้วยแหละมันเป็นคลื่นสัมผัสได้เลย เนี่ยผ้าเบรกใหม่นะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น คลื่นนะ หนึ่งแหละกลัวจานคด นะ นะ ไม่ฝืดนะครับ วิ่งกลับบ้านนี่ลื่นแล้วนะนี่รองแหวนอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ข้างละ3นะ ให้มันห่างพอดีนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ไอ้ผ้าเบรกนี่อยู่บริเวณขอบจานด้านบนนะครับขอบจานด้านบนนะครับผม ข้างหน้าเหมือนกันขอบจานด้านบนเหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาผ้าเบรก จะหมดเนี่ย ผ้าเบรกตัวในไม่ตกนะเพราะว่าผมมีตัวรองผ้าเบรกอยู่ด้านหน้าพอดีอยู่ใกล้ๆจานนะครับอยู่มินจานพอดีนะครับผมคือผ้าเบรกไม่สามารถที่จะตกลงไป ถึงพื้นได้นะครับ นะ นี่นะคือผมทำเนี่ยป้องกันผ้าเบรกตกแล้วก็ ศูนย์ตรงเน้นศูนย์ตรงล้อลื่น แล้วก็สวยงามนะครับผมเน้นแบบนี้นะ งานของผมนะครับ นี่นะก็ ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับอันนี้คือลูกค้ามาจาก แถวแถวในเมืองนะครับผมแถวสุขุมวิทนู่นแหละนะครับผมแถวแยกอโศกนู่นแหละนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมถ่ายให้ดูเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ